อย
สวัสดีครับผมฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพี่วิวครับแล้วก็มีพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อยหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับเตะ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฉลามเพชรเคยต่อยกันยัง
ครับ เคยต่อยกันครับ
ต่อยกันที่
เป็นมวยสยามมวยโชว์ครับ
อ๋อมวยโชว์มวยโชว์ไม่คิดถ้าสมมติมวยห้ายกเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ครับ ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
อ่ะตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ครับ ใช่ครับ ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
อาดิตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบห้าก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยยี่สิบห้าเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ถึงร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ครับฝากเชียร์ชัดเจนหน่อยนะครับอันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้คุยสองช่องเจ็ดสีนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับครับ